สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่นะครับ มันมีฟังก์ชันอยู่ในเครื่องนี่แหละแต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่นะครับเราอาจจะไม่เคยใช้นะครับ ย้อนคืนเว็บที่เราเคยเข้านะครับแต่ว่าเผลอปิดออกตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับเราย้อนคืนได้โดยใช้ปุ่มนี้ครับ ที ที อาร์ แอล หรือ Control ครับอยู่ในคีย์บอร์ดท่านมองดูเอานะครับในคีย์บอร์ดนะ ซี ที อาร์ แอล แล้วก็ปุ่ม Shift ครับปุ่ม Shift นะครับที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับปุ่ม Shift แล้วก็ตัว T ในคีย์บอร์ดนะครับท่านลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก็ได้ สมมติว่าตอนนี้ผมเข้าไปเว็บ เว็บกับปุ๊กนะครับถ้าต่อไปผมก็เข้าไปที่ สนุกนะครับ แล้วก็แถบนี้ผมก็จะเปิดไปที่ Facebook โอเค โอเคแล้วก็ตัวนี้ผมปิดไว้แล้วนะผมปิดเพื่อปิด Facebook ไปเมื่อกี้แล้วก็จะเข้าไปที่ อ่า Gmail นะครับผมจะเข้าไป Gmail อีกทีนึงนะ ทีนี้นะครับมาดูมาดูเคล็ดลับของเรา Control Shift กับ T ใช่ไหมนะครับผมกำลังอ่านอีเมลอยู่นะครับ หรือว่ากำลังดูอะไรอยู่สักอย่างนะครับ แล้วมีคนเดินมานะครับผมก็กดคีย์นี้ได้เลยนี่ผมปิดมีคนเดินมาปุ๊บอุ้ยปิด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 นะครับปิดไปนะครับปิดไปเลยนะครับ ก็ Control Shift แล้วก็ T นะครับลองดูนะ Control Shift นะครับแช่ไว้นะครับแล้วก็ตัว T นะครับ Control Shift นี่กดแช่ไว้นะครับตัว T กดครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเด้งมาครับ เห็นไหมครับอีเมลนะครับอีเมลก็ขึ้นมาแล้วกด T อีกทีนึงนะครับ Facebook ได้ไหมที่ผมเคยเปิด มันก็จะทำการ เรียกคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเปิดเข้าไปแม้กระทั่งนะครับดูนะ ปิดออกไปแล้วนะครับปิดหน้าเว็บนี้ไปเลยนะครับ ผมเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ลองดูนะ Control Shift T นะครับ T นะครับ T นะครับโอ้โหครับมาครบทุกอย่างผมปิด เบราว์เซอร์ไปนะครับมันก็ยังคืนมานะนะครับ ใช้ได้ทั้ง Google Chrome แล้วก็ Microsoft Edge นะครับที่เป็นอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับใช้ได้หมดทุกอันเลยนะครับนี่คืออันที่หนึ่งนะนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะนะครับอันที่สองครับ ปิดเครื่องครับปิดเครื่องแบบด่วนๆนะครับผมจะใช้ shortcut นะครับปิดเครื่องนะผมจะทาทำให้ดูนะอ่าเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ลิงก์อันที่สองนะครับตัวนี้เนี่ยครับผมจะแนบโค้ดนี้ไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับให้ท่าน Copy ไปแบบของผมนี่ คลุมไปนะครับปึ๊บนะครับคลิกขวา Copy นะครับ ผมจะทำปุ่มปิดเครื่องแบบด่วนคลิกปุ๊บปิดเครื่องปั๊บเลยนะครับไม่ต้องเข้าไปสตาร์ทไม่ต้องไปอะไรสักอย่างนะครับเสียเวลาเนาะนะครับผมคลุมแล้วก็ผมคลิกขวาแล้วก็ผม Copy นะครับ Copy เสร็จแล้วมาที่ Desktop นะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็ เลือก New นะครับของผมเป็น Windows สิบเอ็ด มันก็เลยหน้าตามันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับถ้าอยากให้มันเหมือนกันก็เป็น Show More Option ก็ได้นะครับแบบนี้เลยนะครับ New แล้วก็ Shortcut ครับ Shortcut นะนะครับคลิกปั๊บนะครับ อ่ามันก็จะมี shortcut ขึ้นมานะครับ มันถามว่า type นะครับ ก็คือให้เราเอาโค้ดที่ผมแนบไว้นี่ครับ มาวาง Ctrl V ลงไปนะครับ กด next ไปนะครับ มันจะขึ้นว่า shutdown นะครับ type name นะ หรืออาจจะเป็นคำว่าปิดเครื่องก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำอะไรก็จะเป็น shutdown.exe แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับ เป็นปิดเครื่องดังอย่างด่วนก็ว่าไป finish ครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ห้ามคลิกเด็ดขาดนะ ถ้าดับเบิลคลิกปุ่มนี้เมื่อไหร่นะครับผมคลิกตัวนี้เมื่อไหร่เครื่องมันจะดับทันทีนะครับ เดี๋ยวท่านจะดูคลิปผมไม่จบอย่าเพิ่งคลิกนะครับ เอาเป็นว่าดูคลิปจบค่อยกดปุ่มนี้ลองนะครับ shutdown นี่นะครับ ค่อยลองดูนะ แต่เมื่อกี้ปุ๊บมันไม่ได้ดับตุ๊บไปเลยนะ มันจะสั่งปิดเครื่องทันทีนะครับ มาดูอันที่อันที่สามครับ ปิดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับอ่าสมมุติว่าผมเข้าไปใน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  Google Chrome แล้วก็เข้าไปในตัวนี้นะครับ ใน Microsoft Edge นะครับ แล้วก็เข้าไปในในโฟลเดอร์เหลืองๆแบบนี้นะครับ ผมอยากออกนะครับ ผมกดที่ Alt นะครับ Alternate นะนะครับ ดูนะ Alternate นะครับ Alt ในคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ปุ่ม เอฟ สี่ ที่อยู่ด้านบนบนนะบนสุดนะครับมันจะมี เอฟ สี่ อยู่นะครับ Alt เอฟ สี่ นะครับ มันก็จะออก Alt เอฟ สี่ มันก็จะออกจากโปรแกรมทั้งหมดนะครับอ้าวทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีอะไรให้ปิดแล้วนะครับ มันมาอยู่ตรงนี้แล้วนี่อยู่เดสก์ท็อปแล้วนี่แล้วกด Alt เอฟ สี่ มันจะเป็นการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ กด Enter ปุ๊บนะครับ เครื่องดับทันทีนะครับ หรือว่าจะ restart คุณก็กดลูกศรลงก็ได้ครับ เห็นไหมครับ มันมี shutdown restart นะครับ ก็ดูเอานะครับ มาดูอันที่สี่ต่อนะครับ มีเมาส์แต่ไม่มีคีย์บอร์ดนะครับ เราใช้เมาส์แทนคีย์บอร์ดได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ มาดูนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ตอนนี้ผมจะไม่แตะคีย์บอร์ดเลยนะครับ มีแต่เมาส์อย่างเดียวนะครับ ไปดูนะครับ ไปที่ This พี ซี นะครับเดี๋ยวขยายเต็มจอให้ดู แล้วก็ไปที่ Drive C นะครับ เอาให้ทันนะ Drive C แล้วก็ Windows ครับ Windows ครับ กดเข้าไปนะครับ Windows จากนั้นก็หา System สามสิบสอง ครับ หมวดตัว S นะครับ มันเรียงตามตัวอักษร S System สามสิบสอง ครับ เห็นแล้วครับนี่ครับ ไม่ใช่ System ธรรมดานะ System สามสิบสอง นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนหาหมวดตัว O ครับ หมวดตัว O ครับ มันจะชื่อว่า โอ เอส เค นะครับ A B C D E F G H I J K นะครับ L M N O O ครับ O มาแล้วครับ O แล้วก็ O S นะครับ O N O P O S นะครับ เห็นไหมครับนี่ O S K นะครับ ตัวนี้ครับ ท่านเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เปิดขึ้นมาดูนี่นะครับ ได้คีย์บอร์ดน้อยๆมาเหมือนเป็นคีย์บอร์ดของอของเราเลยนะครับ เราลองมามาพิมพ์ดู สมมุติผมจะลองพิมพ์ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกไป ผมก็พิมพ์นะครับ ผมผมพิมพ์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตุ๊ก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 เปลี่ยนภาษาตรงไหนนะผมเปลี่ยนภาษาอยู่ตรงไหนนะไม่มีนะครับ อ่า มันอยู่ตรงนี้ครับ เราเปลี่ยนภาษาต้องเปลี่ยนตรงนี้เอา นี่ เดี๋ยวย่อนิดนึงครับ มันใหญ่เกินไปนะครับ ย่อได้นะครับ อยากเปลี่ยนภาษาครับตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนแบบธรรมดาปุ๊บขึ้นมาเลือกภาษาไทยนะครับ ผมก็จะคลิกแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับ ได้หมดเลยครับ กดชิปครับ ที่ชิปมันก็จะเป็นตัวข้างบนให้ มาดูต่อไปครับถึงข้อไหนแล้ว ย่อทุกหน้าต่างลง Taskbar นะครับ Windows กับตัว M นะครับ มันจะย่อทุกอย่างที่ท่านเปิดอยู่ อย่างเช่น ผมเปิด Google Chrome ขึ้นมา ผมเปิดอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะขึ้นมาเต็มจอไปหมดเลยนะครับ กด Windows นะครับ ก็คือปุ่มสี่เหลี่ยมข้างๆปุ่ม Alternate นั่นนะครับนั่นเป็นปุ่มสี่เหลี่ยม Windows นั่นแหละ กด Windows แล้วก็กดตัว M ในในคีย์บอร์ดนะครับ ปึ๊บนะครับ ทุกอย่างจะยุบลงมาข้างล่างหมดเลยนะครับ ยุบมาข้างล่างหมดเลยนะ ต่อไปทำไง มาดูต่อไปนะครับ ข้อหก เลือกหน้าต่างที่ย่อลง Taskbar กลับคืนขึ้นมานะครับ มาดูนะ เมื่อกี้ผม Windows กับตัว M เนาะ มันย่อลงไปหมดนะครับ ผมจะเอาคืนได้ยังไงนะครับ ก็คือผมกดที่ปุ่ม Alternate แช่ไว้ครับ หรือปุ่ม Alt ในคีย์บอร์ด กดแช่ไว้นะครับ จากนั้นผมกดที่ปุ่ม Tab นะครับ ท่านเห็นเนาะ ปุ่ม Tab อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ กด Alternate แช่ไว้นะครับ อย่าปล่อยนะ กด Tab ปั๊บนะครับ มันจะมีให้เลือกเลยนะครับ Tab ไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี มันจะครอบไว้นะครับ ตึ๊บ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 เอาโปรแกรมไหนขึ้นมานะครับ ท่านเลือกตัวไหน ท่านก็ลอง Tab Tab ไปนะครับสมมติตัวนี้นะครับ เป็น Notepad เนาะ ผมก็ปล่อย มันก็ขึ้นมานะครับ ผมปล่อยทุกปุ่มเนาะ มันขึ้นมาแล้ว อยากเอาตัวใดขึ้นมาอีกนะครับ Alternate แล้วก็ Tab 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 มาเอาคีย์บอร์ดขึ้นมา แล้วก็ปล่อย มันก็จะขึ้นมานะครับ นั่นคือการเอาคืนนะครับ ต่อไปครับ เจ็ด ครับ เข้า Task Manager นะครับ ล็อกหน้าจอแล้วปิดเครื่องได้นะครับ กด Ctrl Alternate Delete นะครับ ซี ที อาร์ แอล แล้วก็ Alt แล้วก็ Delete นะครับ กดพร้อมกันนะครับ กดทีละปุ่มนั่นแหละ แต่ว่ามันพร้อมกัน มันจะมีให้ล็อกคอมพิวเตอร์นะครับ Switch User Sign Out Sign Out ครับ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็เข้า Task Manager ได้นะครับ หรือว่าจะปิดเครื่องผ่านตรงนี้ก็ได้ครับ ตรง Power นะครับ ผมแถมให้ก็แล้วกันนะครับ มีอีกอันนึงสมมติว่าตอนนี้ผมอยู่ในเดสก์ท็อปผมคลิกที่เดสก์ท็อปนะครับ ผมต้องการสร้างโฟลเดอร์แบบง่าย ไม่ต้องคลิกขวา ไม่ต้องคลิกขวาแล้วก็ new folder นะครับ กด Ctrl Shift แล้วก็ตัว N นะครับ ผมคลิกที่เดสก์ท็อป ซี ที อาร์ แอล Shift แล้วก็ N นะครับ มันจะได้โฟลเดอร์ขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ได้มาเลยนะครับ ก็พิมพ์ชื่อว่า doc นะครับ อยากได้อันใหม่ Ctrl Shift N นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ เพลงนะครับ ก็ว่าไปเนาะนะครับ เป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายนะครับ เอาเป็นว่าเอาแปดอันก่อนนะครับ มันมีอีกเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ วันนี้มันดึกมากแล้วนะครับ เที่ยงคืนตรงนะครับ ผมไม่หลับไม่นอนนะ ผมทำคลิปนะครับ ชอบทำคลิปให้คนอื่น ได้เป็นเสนอความรู้ให้คนอื่นได้เข้ามาดูนะครับ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ดึกมากเลยนะครับ เที่ยงคืนตรงเป๊ะเลยนะครับนะโอเคนะครับ สวัสดีครับ